งวดที่แล้วออกห้าหนึ่งหนึ่งหกนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้านะครับ ดูด้านบนนะครับ เข้ากลุ่มแรกนะครับ เข้าเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็สูตรที่สองอันนี้ไม่ได้สอนนะครับกะว่าจะสอนงวดนี้นะครับ เห็นว่ามันเข้าเลขหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็สูตรโปรแกรมด้านล่างนะครับ เข้าเลขหนึ่งนะครับ นี่คือเลขที่ออกนะครับห้าหนึ่งหนึ่งหก ก็ไม่น่าจะมีใครถูกเนาะพากันซื้อแต่หนึ่งหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะมันออกหนึ่งหก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาคำนวณสูตรนี้กันต่อนะครับ สูตรแรกนะครับ สูตรเด่นเจ็ดตัวนะครับ เมื่อก่อนมาครบนะครับพักหลังมาครบบ้างไม่ครบบ้าง ผมจึงแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ แล้วก็มีสูตรที่สองมาให้ด้วยนะครับ จะสอนในงวดนี้นะครับ พร้อมกับสูตรโปรแกรมนะครับอ่ะเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ไปครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ สูตรแรกนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลขหนึ่งนะครับ อ่าเราก็นำเลขหนึ่งมาตั้งเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกศูนย์เนาะมันก็ได้หนึ่งนะครับ อ่าบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสี่ อ่าผมแยกเป็นสองกลุ่มนะครับ พอได้สี่เสร็จบวกกับสามนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ เอาเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์มาเป็นเลขเด่นนะครับ ไปสูตรที่สองนะครับ ก็ให้สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่สองให้ใช้หลักแสนนะครับ อ่าส่วนอันนี้ผมขีดเส้นใต้นะครับ บ่งบอกว่าเป็นสูตรที่สอง ใช้หลักแสนสองครั้งนะครับ แล้วก็ใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเรามาบวกกันเลยนะครับนำมาตั้งโลดหลักแสนคือเลขสองนะครับ บวกกันสองครั้งเนาะก็ก็เลขสองอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยเลขหกนะครับ ทีนี้บวกเลขคงที่นะครับเลขศูนย์นะครับใครไม่บวกก็ได้นะครับ ตั้งให้ดูเฉยๆนะครับตั้งให้ดูเฉยๆว่ามันบวกศูนย์ อ่านี่นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ บางคนก็เข้าใจว่าไม่ต้องบวกเลขศูนย์บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับก็ตั้งให้ดูนะครับ อ่าเริ่มบวกกันเลยนะครับ อ่าสองบวกสองเท่ากับสี่นะครับ สี่บวกหกตกเลขศูนย์นะครับบวกศูนย์อีกก็ไม่มีค่านะครับโอ้ก็มีอยู่ อ่ะใส่เลขศูนย์ไปโลด แล้วบวกสามคงที่นะครับ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับ อ่านี่ศูนย์กับสามนะครับสูตรที่สองนะครับซึ่งอยู่คนละข้างกับสูตรแรกเลยนะครับ นี่ สูตรแรกแบ่งเป็นสองกลุ่ม อ่าก่อนจะจับชุดนะครับเราไปดูสูตรโปรแกรมกันก่อนงวดที่แล้วก็มาขวามือข้างเดียวนะครับ สายจับซ้ายมือ ซ้ายมือก็ไม่มานะครับ ทำให้ คนหมุนไม่แม่นนะครับคนหมุนไม่แม่นนี่คือสาเหตุที่ไม่ถูก ส่วนสูตรเราเดินดีมากนะครับแต่ว่าคนหมุนไม่แม่นนะครับ อ่า นี่นะครับ สามหมื่นสูตรนะครับผมจะย้ายไปอยู่ด้านบนนะครับย้ายไปอยู่ด้านบน อ่าแล้วผมจะปิด ซ้ายมือไว้นะครับ อ่า ผมจะเลือกขวามือศูนย์ เก้า แปด สอง เลือกมาใช้สี่ตัวพอจะได้ไม่ปวดหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ปิดก่อน หาสีดำมาปิดก่อน อ่ะนี่นะครับผมปิดซ้ายมือแล้วนะครับหกตัวฉะนั้นเหลือขวามือนะครับเลขสิบตัวมันเหลือขวามืออยู่สี่ตัวเนาะ ศูนย์ เก้า แปด สอง โอ้มันมาชนกับสูตรแรกนะครับ ชนกับสูตรแรกแปดกับศูนย์เนี่ย อ่าแล้วก็เลขศูนย์ อ่าสูตรที่สองนะครับมันชนเลขศูนย์นะครับ ฉะนั้นผมจะใช้ โอ้นี่เลขสอง อ่าสูตรโปรแกรมนะครับชนกับสูตรแรกเลขสอง อืม งั้นผมจะใช้สองกับศูนย์จับเนาะผมจะใช้สองกับศูนย์จับนะครับ จับทุกตัวเลย ใช้สองกับศูนย์จับ ใครชอบใครรักตัวไหนก็จับชุดเล็กกันเองนะครับหรือตัดกันเองนะครับ อันนี้ผมจับให้เป็นแนวทางนะครับ อ่าผมจะเริ่มเลขเลขศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์สองนะครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าโอ้เกือบครบสิบตัวศูนย์เจ็ด ศูนย์ แปดอ่า มาต่อเลขหนึ่งนะครับใช่ไหมโอ้ไม่ใช่เลขสองนะครับ สองอะไร อ่ะสองหนึ่งเนาะสองหนึ่งสองสอง สองสามสองสี่ สองเจ็ด อ่าแล้วก็สองแปด สองศูนย์โอ้ ซ้ำกันเลยสองสองศูนย์กับศูนย์สอง อ่า อ้าวตัดกันเองเด้อนี่ จับให้คร่าวๆเป็นแนวทางนะครับผมไม่รู้เลขจะออกอะไรนะครับจับให้น้อยตัวมันก็ไม่เข้าเนาะจับหลายๆตัวดูมันจะเข้าไหม อ่านี่นะครับ ลองตัดกันเองนะครับ อ่าโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบ ศูนย์สองนะครับ สองศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดนะครับ อ่าทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกับบนล่างนะครับ ต่างคนต่างชอบเด้อดวงใครดวงมันนะครับ รักตัวไหนชอบเลขไหนก็จับคู่กันเองนะครับอ่า อ่าทวนอีกครั้งนะครับ ที่ผมชอบนะครับก็คือศูนย์สอง สองศูนย์ สองเจ็ด และก็อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้คือตรงกับบนล่างนะครับ ใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ